เอาละครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาอยู่กับเกม Egg Party กัน เราจะมาทำการเล่นเพื่อผ่อนคลายกันนะครับ แต่ดูโหมดจากการเล่นก็ผ่อนคลายอยู่แล้วแหละ เพราะว่า อยู่ระดับนี้เอง แต่ละคนแฟชั่นดูฟุ้งฟิ้งมากเลย แต่ไม่รู้นะครับว่าเป็นบอทหรือเปล่า เพราะว่าผมก็เพิ่งมาเล่นได้ประมาณสามตา โดยแบบแรกนั้นจะเป็นการวิ่งวิบากนะครับ แบบนี้ง่ายอยู่แล้ว มั้ง แต่ว่าสำหรับคนที่ไม่เคยเล่นมาก่อน ผมก็บอกเลยว่าอาจจะมีงงๆบ้างนะ เนี่ยเนี่ยเนี่ย ทริคในการเริ่มก่อนก็นั่นแหละ อยู่ด้านหน้าสุดเข้าไว้ เราต้องฉวยโอกาสเดินทางที่คนไม่น่าตามกันมาเยอะ แต่เราก็กิ้งกันไปก่อนเลย อ้าวนี่ไงชิบหายละ ไม่พ้น เห็นไหมครับ เพียงแค่การขยับตัวเล็กๆน้อยๆที่เรากะผิดจังหวะ เราก็ชิบหายกันได้เลย แต่ไม่เป็นไร เราจะไม่กิ้งละ เราจำไว้ว่าพื้นแบบนี้เราไม่ควรกิ้ง เราควรเดินไปตามเส้นทาง ไว้ โอ้ยเดินชนกันแบบว่าเบียดกันเอียดอาร์ตมากเลย เฮ้ยเดินกันเป็นระเบียบหน่อยดี โอ้โห ชนเสาอีกเป็นหนึ่งที โชว์ตึงมากเลย อ่า ชนไปอีกหนึ่งที ถ้าเป็นแรงค์ระดับสูงเนี่ย ผมน่าจะแพ้รับคาบไปแล้วเนี่ย วิกลิ้งเลยแบบนี้ วิ ชนสามตาติด ควรตัดแว่นสายตามาบ้างแล้วเนี่ย แต่ไม่เป็นไรครับ เราก็อยู่อันดับต้นๆหน้าๆอยู่เลย แล้วเราก็ชนอีกแล้ว แล้วเราก็ชน แบบไม่หยุดพักหยุดผ่อน <sighs> เรารู้ว่าเราอาจจะ อืม อืม เครียดเลยครับ เออแต่เราก็ผ่านด่านมาได้แล้วนะครับ ด่านต่อไปจะเป็นแมปเด้งดึงดึง ซึ่ง ชิบหายอีกแล้ว ผมก็กิ้งตัวไม่กล้าเลย แต่ไม่เป็นไรครับ เราก็รีบกระโดดแบบนี้ก่อนเลย เพื่อเตรียมความพร้อมว่าเราจะไปอยู่ด้านหน้าแน่ๆนอน แต่ก็ไม่อยู่ด้านหน้าสักทีอ่ะ อ่า ตอนนี้ก็เกิดการแย่งอาวุธกันเต็มที่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ไอ้ไอ้ไอ้อย่าเบียดกันเยอะ เออ นั่นแหละ ยืนได้ถูกตำแหน่ง อุ๊ย โดดฟรีสองเตะสองตาติด อุ๊ย ผมอยู่หน้าคนแรกเลย เจ๋งแจ๋ว ชิวเลยอ่ะ กินนมหมดตัว แล้วผมก็ปล่อยจอยเลย อืม ไม่ทันไรผมก็นำหน้าเป็นอันดับแรกซะแล้ว เอ้ย ชิบหายใครทำร่วงวะ อ้าว แย่นะ แต่ไม่เป็นไรครับ ด้วยความสามารถในการเล่นของผมมันก็ ผ่านได้อยู่แล้วแหละ อืม แมปก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่ ไม่ได้ยากเลย ตรงนี้ต้องกระโดด โอเคจำได้อยู่ว่าต้องกระโดด เพราะเคยเล่นมาก่อนแล้วพลาดหลายรอบมากเลยกว่าจะผ่าน และผมก็ผ่านนะครับเป็นคนแรกด้วย สวยครับ โดยแมปต่อไปเราจะเป็นสามสามสองหนึ่งหยุด แมปอะไรก่อนอะ โอ้ชิตไม่เคยเล่นว่ะ สัมผัสได้ถึงความชิบหาย แต่ไม่เป็นไร เราเล่นเกมนี้เราเพื่อผ่อนคลาย แล้วไม่จริงจังอะไรมากหรอก <laughs> นึกว่าจะทำบั๊กได้ซะแล้ว เราต้องเป็นเดินทางสายกลางนะครับ เฮ้ย มันคืออะไรอ่ะ อุ้ยอุ้ย เข้าใจละ เหลืองแดง แล้วเราก็ต้องหยุด อ่า แล้วเราก็ อ้าว ไม่ใช่ที่หนึ่งเหรอวะเนี่ย แกเป็นใครกัน อย่าไม่รู้ เฮ้ย เฮ้ย ตก ชิบหาย เออเชียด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 เกือบแล้วเกือบแล้ว เกือบได้ขิดละเมื่อกี้ อ่า ผมก็เป็น ผู้เล่นคนที่สามที่ผ่านเข้ารอบ โดยเป็นสถิติครั้งแรกนะครับที่เล่นในด่านนี้ แบบนี้ก็ไม่เป็นเป็นอะไรอะไรที่แบบว่ายากเลยตรงไหนเลย เล่นง่ายๆ แล้วผ่านกันได้ง่ายๆอยู่แล้ว แล้วเราแกล้งคนอื่นได้ไหม <laughs> ได้เดี๋ยววะ <laughs> แน่นอนอยู่แล้ว เราต้องเอาบอมไข่ เราจะเป็นพันธมิตรที่ดี เราจะไม่ไปหาคนอื่น แล้วแบบนี้มันเล่นยังไงอ่ะ ฮะ คืออะไรก่อน แล้วอันนี้คืออะไรก่อนอ่ะ แต่ที่แน่ๆติด ระเบิดเวลา อ้า ชิบหาย เกือบตายเกือบตายเกือบตาย หน่อยนี่ไอ้นี่ใครมันเล่นวะ อย่านะอย่านะอย่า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 มามาดีอืม เวียงจะเวียงจะเวียงเอ้ยเอ้ยเอ้ยไอ้นี่มันเป็นระเบิดเวลา ขว้างก่อน ขยันเนาะ ขยันเนาะขยันเนาะขยันเนาะไอ้โดนไปดีโดนไปดี โดนไปโดนไป ไม่ใช่มาจับมัวซะแบบนี้ อุ้ยชิบชิบหายทำไมเดินไม่ได้ทำไมเดินไม่ได้เออ แล้วหน้าจอเป็นอะไรเมื่อกี้อะทำไมผมเดินไม่ได้ ไร้ศัตรูครับผมไร้ศัตรูครับ สนใจมาเป็นพวกกับผมเปล่านั่นแหละ เพื่อนกันมันดีครับ จริงๆผมไม่เป็นศัตรูกับใครหรอก แต่ไม่นะผมกับคนมันมาสักทีดิ ทำไมไม่กิ้งตกลงไปฮะ มาเลยมาไอ้ไอ้ไอ้สองตัวติด อืม เดี๋ยวโดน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  เอ้ยเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน เอ้ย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 อย่ามาอย่ามาแกล้งแถวนี้อย่ามาแกล้งแถวนี้ อืมเอาเอาปลาไปกินเอาปลาไปกิน ไหนใครดื้อเอาปลาไปกิน ไหนใครมันดื้อเอาปลาไปกินไปไกลเลยปลาเนี่ย มาดิมาดิมาดิสักตัวเปล่าสักตัวเปล่า หิวปลาไหมหิวปลาเปล่า หิวปลาเปล่าหิวปลาเปล่าโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยนี่ระเบิดอีก อุ้ย แล้วอยู่ๆผมก็เป็นแชมป์แบบงงๆเลยนะครับเนี่ย อือหือ